สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับมาอัปเดต stat วิ่งล่าสุดกันสักนิดหนึ่งนะครับกับภารกิจพิชิต top ร้อยอ่าตอนที่อัดคลิปนะครับก็เหลือเวลาอีก ห้า วันกว่าๆเลยทีเดียวนะครับก่อนจะไปดูอัปเดต stat วิ่งนะครับมาดูประกาศกันสักนิดนึงอ่านี่มีคนเนี่ยสอบถามเข้ามาหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับว่าตัวเกมเนี่ยเขาปิดซ่อมบำรุงฐานทัพเฉพาะกิจนะครับในวันศุกร์ที่เก้าไปทำอะไรนะอันนี้ต้องออกตัวก่อนเลยนะครับว่าไม่ได้เกี่ยวกับ guild raid แต่อย่างใดนะครับต้องอดใจรอกันต่อไปนะอ่าเบื้องต้นนะครับกำหนดการจะเป็นตอนเที่ยงถึงบ่ายสองอ่าถึงเวลาจริงนี่จะเลื่อนหรือไม่เลื่อนอันนี้ต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับคือเบื้องต้นเนี่ยเขาจะแก้ไขปัญหาตัวเกมนะครับซึ่งน่าจะเป็นความสามารถ hyper เพิ่ม หนึ่งพัน หน่วยของชินจังแล้วก็ฮิมาวารินะครับซึ่งความสามารถเนี่ยมันเป็น bug อยู่นะครับคือ Ranger เพิ่งออกมาใหม่นะตัวเกมต้องรีบแก้ไขนะครับเบื้องต้นจะแก้ความสามารถ hyper นะครับอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นในส่วนของ Guild War ด้วยแหละเพราะว่ายังมีคนบอกมาหลายคนอยู่เหมือนกันนะว่า bug Guild War นะครับในส่วนของอมตะค้างอ่าเจอตีเนี่ยอมตะนี่แบบว่าไม่หายสักทีนึงนะตี Ranger กันไม่ตายครับซึ่งถ้าตรงนี้ยังไม่ได้แก้ bug นะครับแน่นอนนะครับว่า Guild War ทางการจะยังไม่มาแน่นอนนะครับซึ่งถ้า Guild War ทางการไม่มา guild raid ก็มาไม่ได้นะครับอันนี้เคยทำคลิปบอกแล้วนะครับว่าข้อมูลมันเชื่อมโยงกันอยู่มันต้องเปิดพร้อมกันนะครับอันนี้ต้องอดทนรอนะอ่าแล้วก็ลุ้นกันเป็นรายสัปดาห์นะครับ Guild War รอบใหม่เนี่ยเขาจะเริ่มทุกๆวันจันทร์ใช่ไหมอ่าซึ่งถ้าเกิดยังเป็น beta อยู่ guild raid ก็จะยังไม่มานะครับเราต้องรอดูทุกๆวันอาทิตย์นะว่าประกาศเขาจะแจ้งมาหรือเปล่านะถ้าเกิดแจ้งมาปุ๊บเนี่ยก็น่าจะได้เห็นนะครับว่ากำหนดการนะครับ Guild War ทางการจะมาเมื่อไหร่นะเราก็จะเห็น guild raid เมื่อนั้นนะครับอันนี้ต้องอดทนนะเพราะว่า ไอ ดี เจ็ด ผมก็อยากได้เกียร์อยู่เหมือนกันนะครับเป็นแบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะผมก็เก็บเกียร์เอานะครับจากกาชา F อ่ามันเปิดได้ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ใน Guild War นั่นเองอ่ะก็ได้มานิดๆหน่อยๆนะจริงๆคือไม่ได้ช่วยเลยนะครับต้องการเล่น guild raid เท่านั้นนะในส่วนของ ไอ ดี เจ็ด นะครับอ่ะก็อดใจรอไปพร้อมกันนะครับอ่ะมาอัปเดตดู stat วิ่งกันนะครับล่าสุดนะครับผมวิ่งไปถึงเกือบเกือบยี่สิบสี่ล้านแล้วนะครับอันดับเจ็ดสิบคือตรงนี้บอกเลยนะครับว่าเผลอแป๊บเดียวเนี่ยอันดับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าเขาก็วิ่งกันอยู่เรื่อยๆนะอ่าเพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ย อ่าเดิมเนี่ยผมคิดว่าจะทำคะแนนไปให้ถึงสี่สิบล้านคือตั้งเป้าไว้เลยว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะถึงสี่สิบล้านครับอันนี้คือหมายถึงตอนแรกสุดนะอ่าเนื่องจากว่ารอบนี้เนี่ยเขาแจกเกียร์ธาตุแสงชิ้นใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยครบรอบเจ็ดปีเกม Line Rangers นะครับมี stage ขนนกนะครับคิดว่าน่าจะมีขนนกเพียบอย่างแน่นอนนะอ่าแต่ปรากฏว่าเหมือนคะแนนจะยังนิ่งๆนะครับอันนี้ผมลองคำนวณดูเล่นๆนะตีไปหกวันครับสมมติว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเอาไปเลยวันละสามล้านนะครับก็หกล้านครับอีกสี่วันที่เหลือนะครับก็ วันละล้านไปแล้วกันอ่ะผมตีไปสุดๆเลยสิบล้านครับฉะนั้นเนี่ยตรง top ร้อยเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเกินสามสิบล้านนะอันนี้เป็นการคำนวณเบื้องต้นนะ อ่าซึ่งในส่วนของ stage วิ่งเนี่ยเราไม่สามารถคาดคะเนคะแนนล่วงหน้าได้นะครับคือไม่มีอะไรตายตัวเลยนะครับที่จะบอกได้ว่าคะแนนมันจะสูงหรือต่ำนะครับซึ่งก็มีหลายเหตุผลเนะว่าแบบเขาจะเปิด Ranger กันหรือเปล่านะครับตัว buff คะแนนมีเยอะแค่ไหนนะครับการวิ่งจะยากจะง่ายครับวันหยุดเยอะหรือเปล่าอ่าซึ่งฝั่งไทยเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะเพราะว่ามันเป็นช่วงวันหยุดยาวแล้วนะครับคิดว่าฝั่งไทยเนี่ยคะแนนน่าจะพุ่งสูงครับฝั่งต่างชาตินี่ไม่รู้นะว่าเขาหยุดอะไรกันบ้างนะครับคืออย่างของเดือนที่แล้วเนี่ย top ร้อยอยู่ที่สามสิบหกล้านอ่าซึ่งสามรอบหลังสุดเนี่ยเกณฑ์คะแนนเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะ อ่าสามสิบหกล้านก็เป็นสามสิบล้านอันนี้ลุงยุทธนี่คือแบบว่าคาบเส้นเลยทีเดียวนะ เออถัดไปอีกหนึ่งรอบนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบกว่าล้านนะ อันนี้เป็นสิบเก้าล้านแล้วนะครับ อ่าที่เหลือก็น่าจะเป็นประมาณสักยี่สิบล้านครับ เนี่ยส่วนใหญ่มันจะแบบ อันนี้ top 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 พันนะ อ่า top ร้อยนี่อยู่จะจะอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งคะแนนเนี่ยล่าสุดมันสามสิบหกล้านไงก็เลยมีการคาดการณ์ว่าเฮ้ยรอบนี้อาจจะมีสี่สิบล้านได้นะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยคะแนนดูจะนิ่งๆนี่เห็นป่ะเผลอแป๊บเดียวครับ อันดับนี้โดนแซงแล้วนะ โอ้โหไหลไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่ะซึ่งผมก็จะยังไม่ประมาทนะครับซึ่งตามคาดการณ์เนี่ยน่าจะประมาณสามสิบล้านอ่ะผมคงจะทำสักสามสิบห้าล้านเอาไว้ก่อนแล้วกันนะเอออันนี้เพื่อความไม่ประมาทนะครับซึ่งตรง top ร้อยเนี่ยผมว่าไม่น่าดูเท่ากับ top สิบผมบอกเลยนะครับว่า top สิบรอบนี้เนี่ยห้ามหลับกันเลยทีเดียวนะคือห้ามหลับตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ อ่าเพราะว่าเขาต้องการจะแย่งชิงเกียร์นะครับเนี่ยตรงเนี้ยอันดับตัดที่ตรงนี้เลยนะครับสิบเอ็ดคนเท่านั้นนะครับที่จะลุ้นนะครับ top สิบอ่า top สิบก็จะได้เกียร์เรียกว่าเกียร์เจ็ดดาว ultra ก็ได้นะเพราะว่า top สิบเนี่ยจะได้เกียร์ไม่เหมือนกับอันดับสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยนะครับคือคะแนนเขาเนี่ยขยับอยู่เรื่อยๆครับอันนี้คือบอกเลยครับว่า ผมเห็นและมีคนหลับแน่ๆนะมีโอกาสโดนแซงครับแต่อย่างที่บอกว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้เป็นวันหยุดยาวนะครับเอาใจช่วยนะแต่ว่ามันหยุดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าลิตะนี่เขาเอาจริงนะอ่าเขาบอกว่าเขาจะวิ่งแซงนะครับขึ้นไปติด top สิบให้ได้นะอันนี้เอาใจช่วยคนไทยนะครับสู้กันให้ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมมาเล่นกันสักนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูทีมกันนะครับคือเดิมเนี่ย ผมมีตัว buff คะแนนอยู่สามตัวอ่ะเปิดได้สามตัวใช่ไหมแล้วก็ทำฮิโรชินะครับ ultra หนึ่ง hyper หนึ่งนะครับก็เป็นตัว buff คะแนนห้าตัวนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเปิดได้ฮิมาริเป็นหกตัวโอ้โหรอบนี้คือเรียกได้ว่าเข้าทางเลยทีเดียวนะประกอบกับว่าศัตรูนะครับใน stage วิ่งเป็นธาตุไฟนะครับธาตุน้ำมันก็จะตีได้ดีนะครับโดยเฉพาะสายไหวพริบนะครับจะตีเสาได้ดีที่สุดนะครับอ่าผมก็จัดเป็น ซัลลี่เห็ดพิษนะครับนี่สตีฟยังเก็บเอาไว้อยู่หรือเปล่าอ่าในส่วนของกาชาเจ็ดปีเนี่ยเปิดกันได้เยอะนะไม่รู้ว่าเก็บกันเอาไว้หรือเปล่านะผมบอกแล้วนะครับว่ามันเป็นตัวที่ถือว่าก็ใช้งานได้ดีนะครับ พี วี พี ก็ด้วยนะอ่ะบราวตัวตลกแน่นอนครับนี่สตีฟผมใช้สองตัวเลยนะ อ่าตัวฮารุกะอันนี้ก็ขุดมานะเออขุดมาใช้อยู่เหมือนกันนะครับยัตเตอร์แมนสองไอจังนะครับแล้วก็มายะ อ่าอ่ะเดี๋ยวมาเล่นกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ คือตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะติด จะเรียกว่าแบร์เบอร์ไม่ได้นะครับเรียกว่าติด top ร้อยแน่ๆล่ะเออก็ต้องประคองตัวไป เรื่อยๆนะครับ อ่านี่คือผมก็จะไม่ประมาทอย่างแน่นอนนะ เพียงแต่ว่าเกณฑ์คะแนนเนี่ยมันมันไม่ถึงตามที่คาดแล้วเพราะว่าถ้าเกิดถึงตามที่คาดเนี่ยผมจะต้องเล่นค่อนข้างจะ เหนื่อยหนักอยู่เหมือนกันแหละ อ่าแต่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเบาๆมานิดนึงนะ วันที่ผมจะต้องแบบว่า เช็คให้แบบสุดๆเลยนะแบบประมาทไม่ได้เลยนะครับก็น่าจะเป็นคืนวันอังคารนะอาจจะเป็นคืนที่แบบว่าต้องเฝ้ากันยันเช้านิดนึงนะอันนี้ต้องดูเกณฑ์คะแนนก่อนอ่าเพราะว่าเรื่องของคะแนนเนี่ยมันจะอ่าขึ้นอยู่กับเวลาล้วนๆเลยนะครับอ่าเพราะว่าเกณฑ์คะแนนเนี่ยส่วนใหญ่จะตรงไปไป top ร้อยเนี่ยจะไม่ต่างกันแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณอ่ารอบละ หนึ่งหมื่น นะครับอ่านี่คือเป็นค่าเฉลี่ยเฉยๆนะ ฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องแข่งกันด้วยเกณฑ์ของเวลานะครับ อ่ากระตุกครับกระตุกครับ นี่ครับศัตรูเป็นธาตุไฟก็เน้นธาตุน้ำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้ธาตุน้ำเนี่ยถ้าเป็นสายพลังเนี่ยมันก็จะยืนถึกหน่อยนะครับ อ่าถ้าเป็นสายไหวพริบก็จะตีไวนะครับคือสายว่องไวเนี่ยก็จะไม่ได้ตีเสาแรงที่สุดแล้วนะอันนี้คือหมายถึง stage พิเศษนะครับแล้วก็ในส่วนของ stage วิ่งนะครับ อ่าไม่เกี่ยวกับ พี วี พี นะ พี วี พี นี่คืออ่ายัง สายว่องไวเนี่ยยังตีแรงที่สุดอยู่นะครับตีป้อมนะอ่าไหวพริบก็ยังตีป้อมเบาๆอยู่นะครับอันนี้คือใน พี วี พี นะ นี่เกณฑ์คะแนนผมเนี่ยจากเดิมครับค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ อ่า เก้าพัน อ่ะก็เพิ่มมาเป็น เก้าพันหกร้อย แล้ว อ่าถ้าสมมุติว่าวิ่งไปจบที่ประมาณหกร้อยเมตรนะครับแต่หลายๆรอบนะครับ อ่าก็ต้องว่ากันตรงๆนะว่า ใช้นิ้วทิปนะครับคะแนนขนาดนี้เนี่ย นิ้วจริงนี่เหนื่อยนะครับไม่ไหวนะ อ่าซึ่งผมก็ไม่ได้แนะนำเป็นพิเศษตามที่บอกไปแล้วนะครับไปย้อนดูคลิปเอานะนะ อ่าบอกไปหมดครับทุกอย่างนะครับ ข่าวสารต่างๆข้อมูลต่างๆนะครับก็อาจจะทำเป็นคลิปโดยตรงเลยนะครับหรือว่าอาจจะทำเป็นอ่าผู้แทรกอ่าผู้แทรกตามคลิปต่างๆนะครับอยากจะรู้ข่าวสารต่างๆของตัวเกมนะครับว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างครับ อ่ามีปัญหาอะไรในเกมนะครับอันนี้ก็ ต้องเข้ามาดูคลิปกันนะ อ่าเดี๋ยวลองวิ่งกันสักสามรอบดูนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้วิ่งจริงเลยนะเอาจริงนะวิ่งจริงนะครับวิ่งนิ้วสดเนี่ย น่าจะไม่เกิน ยี่สิบรอบอ่าเพราะว่ามันต้องมีรอบทดสอบด้วยนะครับในการจัดตัวเล่นนะครับว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรบ้างอ่ะแต่นี้ผมไม่ได้เปลี่ยนละ อ่ามาเปลี่ยนตอนที่ได้อิมาวริมาเพิ่มเติมนะครับแค่นั้นเองนะ อ่าตรงนี้ตีแรงมาหูนี่ skill buff ของตัวอะไรเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเลยนะครับ อ่าวิ่งครับ นี่ตรงนี้น่าจะตีไวมากนะครับอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าไอ้เจ้าอ้วนเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันชอบยืนนานนะครับนี่บางรอบผมก็จะวิ่งทะลุไปถึง เจ็ดร้อยนะครับตรงนี้ก็จะได้คะแนนขึ้นมาหมื่นกว่าเลยนะ อ่าบางทีนี่วิ่งไปตีเสาอีกเสาหนึ่งแตกเลยเลยนะเอ้ยไม่ถึงไม่ถึงน่าจะวิ่งไปได้แค่สุดทางครับเพราะว่าคะแนนสูงสุดผมอยู่ที่ยังไม่ถึง หมื่นสองพัน เลยนะ อ่ะเล่นกันรอบสุดท้ายนะครับ อ่าเรียกได้ว่าเกณฑ์คะแนนก็ ดีขึ้นนะครับคือผมก็จะได้ save ขนนกด้วยนะคือเดิมเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้ขนนกเนี่ย ผมจะเหลืออ่ะผมจะเหลือขนนกอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่านะครับอันนี้คือน่าจะเหลือเยอะกว่าเดิมนะอันนี้ต้องรอดูก่อนนะอ่ะไม่แน่ก็อาจจะวิ่งให้ถึงสี่สิบล้านไปนะครับ save save นะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ อ่า สี่หมื่น ก็เก็บไว้ก่อนครับก็ไม่ได้ใช้อะไรนะก็อาจจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับรอเอ่อตัวเกมเนี่ยมีด่านวิเศษขนนกมาอ่าแล้วก็ค่อยฟาร์มกันใหม่นะครับ อ่ารอบนี้ก็เรียกได้ว่า โอ้ถือว่าเป็นไม่ใช่งานยากเท่าไหร่นะคือเรียกได้ว่าพอผมตัดสินใจวิ่งปุ๊บเนี่ยเหมือนทุกอย่างมันค่อนข้างจะเอื้ออำนวยอยู่กันนะ เออคือแบบว่าพอจะวิ่งนะครับ ก็ เดิมเดิมนะครับก็จะต้องตัดสินใจก่อนนะครับว่าจะวิ่งหรือไม่วิ่งคือมันจะต้องเปิดให้ได้ Ranger ตัว buff คะแนนก่อนคือสองวันแรกผมเปิดไม่ได้นะ คือพอเปิดไม่ได้ปุ๊บก็ขาดการวิ่งไปสองวันแรกนะครับแต่พอเปิดได้ปุ๊บเนี่ย ก็เห็นว่าเฮ้ยเกณฑ์คะแนนเนี่ยเราทำได้เยอะอยู่เหมือนกันนะบวกกับขนนกที่มีพอดีเป๊ะเลยนะครับก็เลยคิดว่าสี่สิบล้านน่าจะไปได้นะแต่ว่าตอนแรกก็กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยจะวิ่งทันหรือเปล่า เพราะว่ามันมันเงื่อนไขของเวลาค่อนข้างจะ จำกัดนะครับ อันนี้ครับวิ่งยังไงก็ หกร้อยเมตรครับป้อมนี้สบายๆ อ่ะก็ขยับไปนิดนึงนะครับ ขยับไปหน่อยวิ่งไปหน่อยโอ้โหติดครับ ประตูโอเคมาอัปเดตกันล่าสุดประมาณนี้นะครับ อ่าก็ผมว่าน่าจะติด top ร้อยแน่ๆล่ะถ้าไม่ประมาทนะครับซึ่งผมก็วิ่งทุกวันครับบอกเลยครับช่วงนี้เคลียร์ทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะมารับรางวัลนะครับ อ่าเกียร์นะครับคาถาเวทมนต์นางฟ้าครับอ่าถ้าเป็นเกียร์เจ็ดดาว ultra เออมีคนบอกว่ามีเกียร์เจ็ดดาว ultra เดี๋ยวนี่เลยครับ อ่ามันจะมีกรอบๆสีฟ้านะครับผมเรียกว่าเป็นเกียร์เจ็ดดาว ultra นะเป็นคาถาเวทมนต์นางฟ้าส่องแสงนะครับ status นะครับเป็นอ่าพลังโจมตีรวมนะครับต้าน skill แล้วก็ลด cooldown ranger นะครับจริงๆก็เหมือนกับเกียร์ล่มจันทรานั่นแหละแต่ว่าล่มจันทราเนี่ยมันเป็นของสายไหวพริบนะครับอันนี้เป็นของธาตุแสง อ่าก็จะเลือก option ได้นะครับซึ่งมันเป็นเกียร์ใหม่นะเกียร์ใหม่ล่าสุดนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็บู๊กันสักนิดนึงนะ อ่าอย่างที่บอกครับว่าโฟกัสหลักๆของรอบนี้นะครับใน stage วิ่งเนี่ยก็คือ top สิบนะ คือมีจะมีคนเดียวเท่านั้นครับตรงนี้นะครับที่อกหักนะซึ่งก็ รอติดตามดูแล้วกันนะครับว่าใครจะเป็นคนอกหักนะครับเพราะว่า นะตอนนี้บอกเลยนะครับว่าลิตาเขาวิ่งไม่หยุดแน่นอนผมคิดว่าเขาน่าจะใช้ emulator นะครับคือน่าจะวิ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคือผมว่าแซงแน่ๆล่ะขานี้นี่คือบทเขาเจ้าจริงนี่คือยังไงก็ได้นะส่วนข้างบนก็ ก็ยังถือว่าไม่ลอยตัวมากนักนะครับคือเรียกได้ว่าใครหลับก็หลุดนะครับซึ่งผมนี่บอกเลยนะครับว่าไม่มีหลับอย่างแน่นอนนะอ่าวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็รอติดตามนะครับว่าผมเนี่ยจะทำภารกิจพิชิต top ร้อยสำเร็จหรือเปล่านะครับก็ถือว่าเป็นการวิ่งครั้งที่สองนะครับคือผมวิ่งครั้งหนึ่งกับครั้งยี่สิบเอ็ดเลยนะคือเว้นไปยี่สิบเดือนเลยนะครับถึงจะวิ่งอีกรอบหนึ่งนะเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ